สวัสดีครับ ผมนายถิรวิทย์ พากเพียร รหัส 051 1สอฟ4ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง 14 วิธีติดแอร์บ้านให้เย็นนะครับ บางทีก็ไม่เข้าใจว่าฝรั่งที่มาเมืองไทยไปทนตากแดดอย่าง enjoy ได้ยังไง คงเพราะประเทศเขาไม่มีแดดให้เจอกันอย่างบ้านเรา แต่ลองเป็นคนไทย เชื่อว่าร้อยละ 90 ก็คงจะชอบอากาศเย็นมากกว่าอากาศร้อนเป็นแน่ ทั้งๆที่รู้ว่าการลดอุณหภูมิด้วยการปลูกต้นไม้รอบๆบ้านจะช่วยลดอุณหภูมิได้อย่างยั่งยืน ปลูกต้นไม้ก็แล้ว มันก็ลดได้ไม่ทันอากาศร้อนมากขึ้นขนาดเมืองไทยอยู่ดี ทำให้เราจำเป็นต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศ แถมอากาศแบบไทยๆ เราจะไปใช้เทคนิคความเย็นแบบประเทศอื่นก็ยาก เรามาดูเทคนิคการใช้แอร์อย่างฉลาด สู้อากาศร้อนเมืองไทย โดยที่ประหยัดไฟให้มากที่สุดกันดู ข่าวดีสำหรับคนรักสิ่งแวดล้อมคือ วันนี้มีน้ำยาแอร์แบบใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น 1. เลือก BTU เครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับขนาดห้อง สูตรคำนวณ BTU เท่ากับพื้นที่ห้องกว้างคูณยาวคูณค่าตัวแปร เช่น ห้องนอนกว้าง4คูณ5เมตร สูตรคำนวณคือ4คูณ5คูณ700 เท่ากับ 14,000 ดังนั้น BTU ที่เหมาะสำหรับห้องนี้คือ 14,000 ถึง 16,000 BTU นะครับ วิธีการคำนวณหาค่า BTU BTU เท่ากับพื้นที่ห้อง กว้างคูณยาวคูณค่าตัวแปร ค่าตัวแปร 700 ถึง 800 สำหรับห้องนอน หรือห้องที่มีความร้อนน้อย 800 ถึง 900 สำหรับห้องรับแขก หรือห้องที่มีความร้อนปานกลางถึงมาก 900 ถึง 1,000 สำหรับห้องทำงาน ห้องออกกำลังกาย หรือห้องที่มีความร้อนมาก หรือฝ้าสูง 1,000 ถึง 1,200 สำหรับร้านค้าหรือร้านอาหารที่เปิดปิดประตูบ่อย ร้านทำผม หรือสำนักงานที่มีคนอยู่จำนวนมาก 2. รู้จักดูฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกชนิดจะมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนั้นจะมีประสิทธิภาพเท่ากัน สำหรับเครื่องปรับอากาศให้ดูประสิทธิภาพที่ค่า EER และ SEER ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งมีประสิทธิภาพ และช่วยประหยัดไฟ 3. ระบบอินเวอร์เตอร์หรือธรรมดาดีกว่ากัน หลายท่านจะมีคำถามเมื่อต้องการซื้อเครื่องปรับอากาศ ว่าจะเลือกระบบอะไรดีระหว่างระบบอินเวอร์เตอร์กับธรรมดา โดย 2 ระบบนี้ต่างกันที่ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเย็น ระบบ อินเวอร์เตอร์เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่ต้องการแล้ว คอมเพรสเซอร์จะทำงานเบาลงแต่ไม่หยุดทำงาน สามารถหรี่อุณหภูมิเลี้ยงตามสภาพอุณหภูมิในห้องได้ ระบบแอร์ธรรมดา เมื่อทำความเย็นถึงจุดที่ต้องการแล้ว ระบบจะตัดการทำงานคอมเพรสเซอร์ รอให้อุณหภูมิมาถึงระดับที่ต้องทำงานคอยเริ่มสตาร์ทใหม่ เพื่อไต่ระดับอุณหภูมิใหม่อีกครั้ง ทำให้ทุกครั้งที่สตาร์ทการทำงาน กินไฟมากกว่าเลี้ยงระดับอุณหภูมิไปเรื่อยๆ ข้อดีอีกข้อของระบบอินเวอร์เตอร์คือ ควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำขึ้นและประหยัดไฟ ส่วนข้อเสียของระบบอินเวอร์เตอร์คือระบบอินเวอร์เตอร์มีราคาแพงกว่าระบบธรรมดา ในระบบเดียวกันสถานที่อุณหภูมิแกว่งตลอด เช่น ห้องที่เปิดปิดประตูบ่อย อย่างร้านกาแฟที่มีลูกค้าเปิดเข้าออกบ่อยๆ ก็ไม่สามารถใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ได้ เนื่องจากจะทำให้แอร์ทำงานหนักกว่าปกติ เนื่องจากความเย็นไหลออกทุกครั้งที่เปิดปิดประตู ดังนั้น การพิจารณาเลือกแอร์ประเภทปกติหรืออินเวอร์เตอร์ดูจะเหมาะกับบ้านมากกว่า และต้องพิจารณาหลายปัจจัย 4. เลือกเครื่องปรับอากาศที่เย็นเร็ว สำหรับเมืองไทยเป็นประเทศที่อากาศร้อนมากกว่าญี่ปุ่นหรือประเทศแถบยุโรป ดังนั้นควรเลือกเครื่องปรับอากาศที่สามารถทำความเย็นได้เร็ว เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่ร้อนมากกว่าแบบบ้านเรา ก่อนซื้อจึงควรทดลองว่ารุ่นไหนสามารถทำความเย็นได้เร็วกว่ากัน ก็จะช่วยให้ท่านได้เครื่องปรับอากาศที่เย็นทันใจ 5 นะครับ 5. การเลือกคอมเพรสเซอร์ที่ทนต่อสุขภาพอากาศเมืองไทย คอมเพรสเซอร์เป็นอุปกรณ์ที่ตั้งอยู่นอกบ้าน และเป็นอุปกรณ์หัวใจทำความเย็น ดังนั้นการรักษาสภาพของคอมเพรสเซอร์ให้ดีสมบูรณ์อยู่เสมอ ก็จะทำให้ความเย็นของเครื่องปรับอากาศทำงานได้เต็มที่ การเลือกซื้ออย่าดูการออกแบบภายนอกเพียงเท่านั้น ควรดูคุณภาพอุปกรณ์ที่ใช้ผลิตว่ามีคุณภาพไหม เสื่อมอายุการใช้งานเร็วหรือไม่ ใช้ฟังก์ชันตั้งเวลาเปิดปิด ปัจจุบันเครื่องปรับอากาศจะมีฟังก์ชันตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติติดมาด้วย สำหรับฟังก์ชันนี้เราสามารถตั้งเวลาให้เครื่องปรับอากาศปิดก่อนเราตื่น 1 ชั่วโมง เพื่อเป็นการประหยัดค่าไฟและอุณหภูมิในห้องก็ยังคงเย็นอยู่ในขณะเรายังไม่ตื่นนอนอีกด้วย 7. ติดตั้งท่อให้มิดชิด ปิดช่องประกอบทั้งหมด เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสัตว์ไม่พึงประสงค์จำนวนไม่น้อย เช่น หนู แมลง แมลงสาบ และอื่นๆ ดังนั้น ขณะที่ช่างดำเนินการติดตั้งควรตรวจสอบดูจุดต่อเชื่อมทางออกของท่อน้ำยาระหว่าง fan coil ไป condensing ได้ทำการปิดช่อง ประกอบทั้งหมดไว้เรียบร้อยดีหรือยัง เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ไม่พึงประสงค์เข้าไปกัดสายไฟได้ 8. อย่าลืมติดตั้งสายดิน สิ่งสำคัญที่ช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศห้ามละเลยในการติดตั้งคือการติดตั้งสายดิน ต้องเดินสายให้ถูกต้องและเรียบร้อย เพราะถ้าทำการเดินสายไม่ถูกต้อง ผู้ใช้อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ 9 นะครับ ทิ้งระยะห่างจากเพดาน อุปสรรคในการล้างเครื่องปรับอากาศของช่างเกิดจากการติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่ใกล้กับเพดานเกินไป หรือชิดกับเพดานเลยทำให้ช่างไม่สามารถใช้ปืนฉีดน้ำล้างเข้าไปทำความสะอาดได้ทั่วถึงทำให้ไม่สะอาด ดังนั้นควรดูชนิดของเครื่องปรับอากาศที่จะติดตั้งด้วยว่า ควรมีระยะห่างจากเพดานเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับ 10. ตำแหน่งของ Condensing Unit หลายท่านจะกังวลว่า Condensing อยู่ใกล้ห้องนอนเกินไปจะทำให้เกิดเสียงดังรบกวน จึงให้ช่างติดตั้ง Condensing ให้ไกลจากห้องนอน เพื่อป้องกันเสียงรบกวน แต่ท่านเจ้าของบ้านต้องอย่าลืมว่าระยะของการติดตั้ง Condensing นั้นท่อน้ำยาไม่ควรยาวเกิน 12 เมตร เพราะท่อน้ำยาที่ยาวเกินไปจะทำให้แรงดันน้ำยาลดลง ประสิทธิภาพในการทำความเย็นก็จะลดลงไปด้วย และควรติดตั้งให้ห่างจากกำแพง 50 เซนติเมตรเป็นอย่างน้อย โดยไม่ควรมีอะไรมาขวางด้านหน้าในระยะ 1 เมตร 11 นะครับ ล้างเครื่องปรับอากาศทุก 3-6 เดือน การล้างเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งจำเป็นนอกจากจะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องปรับอากาศแล้ว ยังช่วยรักษาสุขภาพของท่านอีกด้วย เพราะฝุ่นผงที่ติดอยู่ตามแผงด้านในจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำความเย็นลดลง และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เราจึงควรล้างปรับเครื่องปรับอากาศทุกๆ 3-6 เดือน ถ้าเครื่องปรับอากาศติดตั้งในบริเวณที่มีการรับประทานอาหาร สถานที่ที่มีคนเยอะ และมีการปิดเปิดของประตูตลอดเวลาควรล้างทุกๆ 2-3 เดือน 12 นะครับ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้ถูกทิศ ทิศทางการติดตั้งเครื่องปรับอากาศก็มีผลต่อค่าไฟ เพราะแดดเมืองไทยร้อนมากเป็นพิเศษ ให้เลี่ยงผนังที่เจอกับแสงแดดโดยตรง จะช่วยให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนัก และพิจารณา ลักษณะการใช้งานเช่น ห้องนอนเรามักจะอยู่ในห้องนอนช่วงค่ำแปลว่าช่วงบ่ายผนังได้รับสะสมความร้อนมาจากแสงอาทิตย์ ดังนั้นเครื่องปรับอากาศน่าจะติดในทิศตรงข้ามคือทิศตะวันออก หรือห้องทำงานเน้นเลี่ยงทิศตะวันออก เพราะเน้นทำงานตลอดกลางวันเป็นต้น 13 ปรับทิศทางลมให้ตรงจุดที่ใช้งาน ทิศทางลมจากเครื่องปรับอากาศไม่ควรลงศีรษะ เพราะทำให้ไม่สบาย ถ้าเป็นห้องทำงานควรติดตั้งเครื่องปรับอากาศในจุดที่ลมกระจายความเย็นได้ทั่วถึง จะได้ไม่มีบางคนร้อน บางคนต้องทนหนาว สำหรับร้านค้าไม่แนะนำให้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศหันไปทางประตู เนื่องจากทุกครั้งที่ลูกค้าเปิดประตู อากาศเย็นจะไหลออกหมด ทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานมากขึ้น เพื่อรักษาระดับความเย็นให้คงที่ตลอด เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้สามารถช่วยท่านประหยัดค่าไฟได้ปีละหลายบาททีเดียว 4. ลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดความร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทก่อให้เกิดความร้อน เช่น ไมโครเวฟ เตาทำอาหาร เตารีด ตู้เย็น ไดร์เป่าผม และอื่นๆ ถ้าเป็นไปได้ควรพยายามเลี่ยงไม่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศในบริเวณดังกล่าว สำหรับคอนโดที่มีพื้นที่จำกัด ท่านสามารถติดตั้งในบริเวณที่ไม่ค่อยมีการใช้เครื่องไฟฟ้า ที่ก่อให้เกิดความร้อนเป็นประจำได้ เพราะความร้อนจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานหนักมากขึ้น เครื่องปรับอากาศจะมีอายุการใช้งานที่สั้นลง น้ำยานะครับ น้ำยา R32 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนแบบยั่งยืน เวลาซื้อเครื่องปรับอากาศใหม่ ควรเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศที่ใช้น้ำยา R32 เพราะจะทำลายชั้นบรรยากาศโลกที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกน้อยกว่าน้ำยาแบบเดิม R22 และ R140A อีกทั้งในอนาคตน้ำยาที่ทำลายชั้นบรรยากาศเหล่านี้จะมีการผลิตน้อยลงและหยุดการผลิตไป ขอขอบคุณครับ